สบายดีทำผู้ส้มเนาะวันนี้มาฟฟอ,อร์ับข่าวประเจ้ากับตอนแชแนลเนาะกับมิสเตอร์ตอนขี่บังฟมเนาะวันนี้จะพาทุกคนไปเบิรงไปหลอกตลาดเจ้าเนาะว่าม,มียังในขายไป let's go <S ไปจีพาทุกคนไปหลอกเบิรงสภาพตลาดยามตอนเจ้าเนาะทุกคนมันเกือกเกินจำไหนวันนี้เครื่องเขาไลยเนาะอันนี้เป็นห่านเจลาบเนาะ เรอได้ขาท <c oughs> า,า,ายไกินแล้วบานนะาบานนะทุกคนเป็นมักใหม่กัชบชลายมาแต่ไทยนะเพราะว่าบานเทายังปลูกบ่ได้นะเป็นกำลังแพ็กทรงเนาะคนกันกนสิคึบคืนจักน้อยนะเพราะว่าวันนี้เป็นมันซุก แล้วกับเป็นส่วงปิดเทอมองังเงียนนั่เนาะนี่นะทุกคนโลชิปสามพันกี่ประมาณจักบาทนะประมาณสี่สิบบาทงงซุกมังกรส่วงนี้มะขามหวานมาหลายเนาะทุกคนเนี่กับเป็นประเภทพักเนาะมังก,กรกับลายมันเป็นบักซารีหรือว่าขบโพดเนาะทางบัคซารีนะ <c oughs> นี่ส่วนใหญ่เป็น,น,นบัคซารีโยบานเทาเองเนาะ ลาาจะนอนนะสุกค,คนกับล่ายหลายเนาะเป็นเ่องปลาค้องดงทากคนเป็นกับผู้แดงกับผู้แดงานไหว่ายไวกงนูไว้แล้วก็กระแตช่วยไงเป็น โซนทั้งลมเป็นประเภทพักขาค้าคิงเนาะทุกคนล่ะก็ับเป็นประเภทใหม่เนาะที่อยู่โซนไต่ล้ะก็ับเป็นป่าได้ชิพ่าขับไปเบิงในโซนในเนาะทุกคนดีก็จะขายขายสินเนาะใหม่มเมมขียดหน่อยก็มี ហើយបួយឈើនេះនេះហត់កៃປາ บางเขาล้านกะมีเป็นเป็น้ำใหม่นะทุกคนน้ำใหม่สดยุท่านนี้สีบางจักน้อยนะทุกคนบพรคือส่วงทีเ่เขามาบางกีทางหลังนะเนาะทา้งโซนท้องมิสเตอร์ตอนขายเขาคนสีล้ายจักน้อยเนาะเพราะว่าเครื่องท่านั้นมันหลาย ส่วนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นป่าเนาะทุกคนป่าปดุกป่าอย่างป่านังมอก็จะดอื่นเนาะนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเยานมือเสาร์ประมาณแปดโมงเจ็ดโมงปลายหน่อยๆเนาะทุกคนไม่งด,าด่าครับมีสี่ตัวสิบพันพันกีบกับเอย ชิปพันก right ็ประมาณประมาณสามชิปบาทนี่แหละเนาะสิบตัวข้ออ่อนทอข้าอ่อนทอนไอ้ผ้าขาไปเบิ้งอันน่ะโซนที่กาเจ้าค้ายอาหารเป็นประเภทสีนะทุกคนว่ามันคือคืนทำไหน อยืนดันไงนสุบลายไปแน่นอนเพราะว่าชุดใหญ่คนสีออกไปหนอกเนาะเพราะว่าอยู่หนอกมันมีของสดเนาะทุกคนปลาเผ็ดปูปลาหน้าหนามพักงาคาจิเหมืนอนกับปลาหมิ่นกระเจ้าจะออกไปหนอกลายอยู่ด้านในชุดนญ่จะเป็นอนา,าห,ารรห,าหา่านปลาเผ็ดห่านห่านเชิงเย็นเนาะปลาเพลทอาหารทะเลเนาะทุกคนแล้วก็เป็นโซนนี้ทีเป็นโซนกระเจา้าขายสีหมูเนาะทุกคน ต้น,ก,นกับสีลายจะน้อยเนาะว่าสีเนี่ยจนดใหญ่จะส่งออกต่างๆเป็นปต,าานตาอาอ่างๆเมืองนะทุกคนบางเถ้อต่างแคว้งกับเมอาู่ทงผีคือกันเนาะคือคืนสมควรในตลา,าดสำรัต ีดมูหลายๆข้างหน้านี้ก็จะเป็นพักโซ,ซกนกิจกนนะทุกคนส่วน่วนนี้ก็จะเป็นโซนคล้ายเสือผ่านทุกคนส่วนใหญ่เสือผาอยู่ล่าก็จะนําเขาจากประทศเวียนนมเนะทุกคนส่วนใหญ่เนาะ ก็อันดับสองนะมันนำเข่าจากประเทศไทยเนาะแต่ว่าอันดับหนึ่งนะเป็นเวียดนามเนาะทุกคนที่เป็นน้ำเข่าหลายราคากัาบบ่แพงเนาะทุกคนเครื่องอยู่ตลาดสวรรค์ไสพอจับต่องในเนาะทุกคนประเภทเกิดประเภทเสือผาเล็กน้อยสำหรับคลิปนี้กะจะคขอฝผาไว้เวียง่ำนีนะ้เนาะทุกคน สำหรับกูไดที่มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดหมากกระโลงน้ำนนี่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจทั้งสองตอนแชแนลเนาะแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจแ้กับมิสเตอร์ตอนขี่บังภูมิในการเหตุคลิปต่อๆไปน,น,กกไนี่นาะทุกคนสำหรับวันนี้ขอกาวเข้ามาสบายดี